สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในกรงแมวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จับเด็กๆนะคะ จ๊ะเอ๋นะคะ มีพร้อมแล้วกับบาทรายชามข้าวอาหารน้ำนะคะ อยู่กันครบหน้าครบตานะคะ พร้อมทั่ววันนี้นะคะเรามาพร้อมกับทันท่านเราจะใส่กัญชาแมวเข้าไปด้วยนะคะ เราจะโรยๆเข้าไปเลย เขาโรยแบบไหน แล้วเราก็จะโรยโรยแบบนี้เลย โรยโรยเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ กัญชาแมว โรยให้นอน <laughs> สมหวังบอกว่าแม่ทำอะไรอ่ะ <laughs> แม่ทำอะไรแม่ก็โรยกัญชาให้หนูนะคะ
เป็นไงกัญชาแมวโอเคไหม
กัญชาแมว โรยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> โรยหมดเลย
เกือบครึ่งซอง
เดี๋ยว
อ่ะ เป็นไงคะ
ไม่รู้ได้ผลไหมเนาะ
อืม ที่มัน ปิวๆนี่ก็คือพัดลมนะคะ สบายมาก ไม่มีใครสบายเท่าหนูอีกแล้ว
สุดยอดแล้ว
ฮะ โอ้ย เย็นขนาดนี้ เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลย ยุงก็ไม่กล้าตอมหรอก เย็นเกิน โอ้โห โอ้โห แม่เอาไว้กำลังทานอาหาร แล้วก็ยังมีเจ้าตัว <laughs> โอ้โห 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 ยังจะมาดูดนมอีก <laughs> แม่เอาไปขึ้นกินข้าวอีก อืม เอาอะไรคะ มีอะไรอยู่ในนั้นอ๋อมีหนู
บอก
อืม อยากจะมวยปั้ม โอ้โห โอ้โห อันนั้นก็จ้องแต่กับหนู ของรักของหวง <laughs> ของรักของข้า <laughs> อันนี้แหม ใจเอ๊ะ ใจเอ๊ะ เจียว หยอกหยอกแม่เหรอ เล่นกับแม่เหรอ อืม ของรักของข้าเหรอ <laughs> ใช่ไหม หนูคือของรักของหวงใช่ไหม หนูน้อยเนี่ย เอาขูดเล็บได้ด้วย โอ้ยแจ่มว้าวไปเลย โอ้โห สนุกสนานเชียว ลมเย็นดีแท้ ไป ไม่กวนแล้วนะ งั้นน่ะ อันนี้แม่จะไปก่อนนะ แม่ไม่กวนแล้ว ใช่ไหมครับ โอ้ ขึ้นแท่นแล้ว หนูเตรียมนอนแล้วเหรอ ดูดูพี่สมหวัง คุณ คุณคะ พี่สมหวังกับแม่ออฟไว้ แต่ละคน พี่บุญหลายเหนื่อยแล้วเหรอ ไปแล้วนะ วันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ คลิปนี้ไปพร้อมกับเด็กๆ กินอิ่มเลียมือเลียเท้า เดี๋ยวก็คงจะนอนกันแล้ว ดูท่า เพราะว่าลมสบาย